พอท่านตัวเลขศักดิ์สิทธิ์วันที่ 5 เดือน 5 ปี 2025 ครับ เลข 5 เนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็มีความหมายถึงปัญญาบริสุทธิ์นะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพลังของเลข 5 เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ ปัญญาการตื่นรู้นะครับผมถือเป็นพอร์ทัลตัวเลขศักดิ์สิทธิ์นะฮะทีนี้ 5 กับ 5 รวมกันเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในการยกระดับอะไรบ้างนะครับผมเราถือว่ามีความแรงเป็นพิเศษเลยนะฮะในพอร์ทัลนี้ครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในการ ยกระดับการตื่นรู้นะฮะทำให้เราหลุดออกจากกรอบเดิมๆนะครับผมเป็นการกระตุ้นการตื่นรู้ครั้งใหญ่เพื่อให้จิตวิญญาณเราเนี่ยได้ปลดล็อกนะครับผมแล้วก็เข้าสู่พลังงานที่เรียกว่าแสงนะฮะ ถือเป็นวันที่ทรงพลังอย่างยิ่งเลยนะครับผมทีนี้ อิทธิพลของดาวเนี่ยไม่ ได้ส่งผลแค่วันเดียวนะเป็นช่วงเวลาของไทม์ไลน์เนี่ย ดาวในวันที่ 5 เดือน 5 เนี่ย นอกจากเป็น portal ของดาวพฤหัสแล้วเนี่ยยังมีการเคลื่อนย้ายของดาวราหู ที่ ย้ายมาเป็นเกษตรนะครับผมแล้วก็มาพบกับดาวเสาร์นะครับที่รออยู่นะครับผมทีนี้ณจุดนี้เองเนี่ย ดาวราหูเนี่ยเราทายว่าเป็นความมัวเมา นะฮะแล้วก็ดาวเสาร์นี่ก็เป็นโทษทุกข์แต่บังเอิญว่าดาวสองดวงเนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่กันนะฮะเป็นคู่มิตรใหญ่กันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอิทธิพลของโทษทุกข์และความมัวเมาเนี่ยมันจะลดลงทำให้อิทธิพลของ ดาวพฤหัสที่เดินเร็วเนี่ย มันจะสามารถทำให้เป็นการกระตุ้นการตื่นรู้ได้โดยที่เรา เป็นโอกาสที่เราจะได้ปลดล็อกตัวตนเก่าๆนะฮะความมัวเมาเก่าๆเนี่ย จะสามารถ ปลดล็อกได้ง่ายขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยฮะที่เรียกได้ว่า มีโจรสองคนเนี่ยฮะชวนกันไปปฏิบัติธรรมนะครับผมเสาร์กับราหูเนี่ยฮะ นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยในพอร์ทัล 5เนี่ยยังเป็นพลังงานที่เรียกว่าเป็นการเคลื่อนตัวของแกนแม่เหล็กโลกนะฮะหรือว่าเรียกว่า Earth Grid Shift นะฮะ หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกถึง พลังงานแปลกๆจะหนักหัวนะฮะเหนื่อยง่ายมีอารมณ์แกว่งนะครับผมแล้วก็จะรับรู้ถึงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ได้กว้างขวางขึ้น นะฮะเรียกว่าแกนแม่เหล็กโลกที่ปรับตำแหน่งเนี่ยปรับเพื่อให้โลกเนี่ยเข้าสู่พลังงานของ 5D มากขึ้น นะฮะคนที่มีความไวทางพลังงานเนี่ยจะรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนนะฮะ บางท่านก็จะเห็นภาพนะฮะฝันที่มีการเชื่อมโยงมี synchronicity ต่างๆนะฮะ ในภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็น portal ที่เรียกว่ารื้อระบบความคิดความเชื่อเก่าๆนะครับผมอำนาจการควบคุมต่างๆเนี่ยจะเริ่มถูกตั้งคำถามเริ่มถูกท้าทายนะฮะพลังงานการตื่นรู้ของมวลมนุษย์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับผมผู้คนต้องการความจริงนะฮะต้องการที่จะให้เปิดเผยความจริงนะฮะเราไม่เอาความไม่ดีแล้วนะฮะเราจะไม่สามารถยอมรับความไม่ดีได้อีกต่อไปอาการ synchronicity หรือเหตุการณ์ลึกลับเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยหรือเหตุการณ์บังเอิญที่ เรา ก็จะงงๆกับความบังเอิญที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะฮะเราจะพบเจอได้ถี่ขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้น ในระดับจิตวิญญาณเนี่ยถือว่า จิตใจเราเนี่ยจะถูก ผลักให้ปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเรา ออกไปนะฮะก็ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นการกระตุ้นนะฮะการเปิดตาที่3นะฮะแล้วก็เราจะสามารถที่จะได้ยินเสียงภายในได้ชัดเจนขึ้นความฝันนะฮะมาบ่งบอกอะไรต่างๆได้ชัดเจนขึ้นหรือว่าหลายๆท่านก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับ Higher Self ได้ชัดเจนขึ้นนะฮะหัวใจเราจะเรียกร้องความจริงนะฮะตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครเนี่ยเราจะเริ่มตั้งคำถามต่างๆเหล่านี้ในช่วงเวลานี้มากขึ้น นะครับผม มันก็เป็นเหตุที่ทำให้ตอนที่ทางผมเนี่ยไปร่วมกิจกรรมกับทางคุณตู่ของชุมชนต้นแบบ 5D เนี่ยก็ set mission กันขึ้นมาว่า เราจะ ผลักดันหรือว่าช่วย กระตุ้นนะฮะตาที่3หรือว่าจักระที่6ของผู้ที่เข้ามาร่วมสัมมนาเนี่ยก็เห็น ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าช่วงเวลานี้ การกระตุ้นจักระ6เนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นนะฮะก่อนที่ ดาวใหญ่ๆอย่างดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่โหรหลายๆท่านก็จะออกมาทำนายกันเรื่องถึงเรื่องภัยพิบัตินะฮะยังไม่ใช่ไทม์ไลน์นี้นะครับผมไทม์ไลน์เนี่ยเป็นไทม์ไลน์ที่เรียกว่ากระตุ้นการตื่นรู้ก่อนนะฮะแล้วใครที่สามารถทำพลังงานได้เนี่ย พลังงานเหล่านี้จะถูกคัดแยกละนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเองเนี่ยจะมี awakening ใหญ่อีกนะฮะเพราะว่าภัยพิบัติเองเนี่ยก็จะเริ่มมาแต่คนละไทม์ไลน์กับตอนนี้นะฮะเลยช่วงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ผมก็ ไม่กล้าที่จะทำนายแบบ public มากนักก็เดี๋ยวเรา สามารถที่จะพบกันได้ในกลุ่มปิดของชุมชนต้นแบบ 5D นะฮะก็คงจะพูดที่นั่นก็น่าจะพูดกันได้ละเอียดและก็ชัดเจนลงถึงรายละเอียดของวันที่อะไรต่างๆได้ชัดเจนขึ้น นะฮะเราควรรับมือยังไงกับพลังงานนี้อย่างแรกเลยนะฮะเราควรตั้งจิตตั้งเจตนาเราเนี่ยให้แบบ มีความเข้มข้นขึ้นมีความเข้มแข็งขึ้นนะฮะว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจที่จะยกระดับจิตวิญญาณของเรานะฮะแล้วก็ฝึกในเรื่องของการทำสมาธินะครับเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะคีนล้างพลังงานเก่าๆได้นะฮะเอาแบบจับต้องได้ก็อาบน้ำเกลือเลยนะฮะอาบน้ำเกลือ อยู่กับธรรมชาตินะครับผมจุดธูปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับผมว่า ขอให้สิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยที่อยู่กับตัวเราเนี่ยให้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตเรานะครับผมทำสมาธิเชื่อมต่อกับ portal นะฮะเอาตัวเองไปอยู่ใน portal นะสถานที่ที่เรียกว่าเป็น portal แล้วก็นั่งหลับตานะฮะจินตนาการถึงประตูแห่งแสงเปิดจักรวาลลงมานะฮะดึงพลังจักรวาลลงมาที่กระหม่อมนะครับผมมาที่จักระตาที่3นะฮะหรือจักระ6นะฮะ ดึงพลังแห่งแสงมาเชื่อมต่อกับหัวใจสามารถทำได้นะครับผม set intention ใหม่เขียน affirmation ในกระดาษนะฮะว่าเราต้องการเป็นใครเราต้องการที่จะอะไรต้องการที่จะตื่นรู้เปิดรับการเปลี่ยนแปลงอย่างสงบนะฮะแล้วก็หรือว่าพร้อมที่จะเป็นตัวตนใหม่นะฮะพร้อมที่จะเปิดใจรับในเรื่องต่างๆในเรื่องพลังงานต่างๆนะฮะเพื่อเลื่อนระดับตัวเองเข้าสู่มิติที่5นะครับผมอยู่กับธรรมชาตินะฮะแล้วก็หยุดที่จะรับ ข่าวสารหรือว่าคลื่นรบกวนต่างๆทางพลังงานต่างๆนะฮะเช่นการดูข่าวโซเชียลลบๆพวกนี้นะฮะ ควรจะมีบางช่วงเวลาที่เราปิดกั้นนะฮะไม่รับรู้ตรงนั้นแล้วลองดูนะฮะช่วงเวลาที่เราไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารเราเนี่ย จิตใจเราเนี่ยจะมีความสงบมากขึ้นอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ทะเลภูเขานะฮะ พวกนี้จะช่วยให้เราปรับพลังงานได้ดีสรุปสั้นๆเลยนะฮะสำหรับ Portal 55 กับปี 2025 เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเป็นวันแห่งการกระตุ้นการตื่นรู้นะฮะเป็นการเปิดจุด ของการเปลี่ยนแปลงทางวาระจิตของเรานะครับผมมีช่วงเวลาเป็นเดือนเลยนะฮะก็ทำพลังงานก่อนนะฮะเตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือนะฮะกับดาวที่กำลังจะผันผวนนะฮะในหลังจากนี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็ อย่าไปต่อต้านนะฮะอย่าไปตัดสินเราได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างแม้แต่ผมพูดเนี่ยเพื่อนๆที่ได้ยินแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่ใช่ก็ผ่านได้เลยนะฮะ อย่าตัดสินเพราะว่าการตัดสินเนี่ยไม่ใช่เป็นพลังงานที่ไม่ดีกับผมนะฮะต่อให้มาโพสอะไรที่ไม่ดีอะไรเนี่ยล้วนแล้วแต่ไม่ถึงผมนะแต่พลังของการตัดสินเนี่ยมันจะติดอยู่ในตัวเพื่อนๆนะครับผมแล้วพลังเหล่านี้ฮะการตัดสินการต่อต้านข้อมูลเนี่ย มันเป็นพลังงานลบที่ติดตัวเพื่อนๆไว้ นะครับผมก็ไม่ได้บอกให้เชื่อนะฮะแต่ก็ อย่าไปเขาเรียกว่าเปิดใจกว้างๆนะฮะด้วยหัวใจที่นิ่งๆแล้วลองฟังด้วยเหตุและผลไม่ว่าจะเป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีเนี่ยให้เราทำ ยอมรับหรือว่าฟังรับฟังต่างๆเนี่ยด้วยจิตใจที่สงบเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ดีแล้วเดี๋ยวความจริงต่างๆจะบังเกิดอยู่ในจิตใจของเพื่อนๆเองนะครับผมแล้วก็พลังงานของ Portal 5เนี่ยจะอยู่กับเราอีกหลายเดือนนะฮะให้เราได้มีเวลาได้ปรับตัวได้ยกระดับจิตนะฮะแล้วถ้าใครยังทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเลยไทม์ไลน์นี้ไปเนี่ย ก็คงจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องภัยพิบัติต่างๆมากขึ้นละนะฮะเพราะว่าดาวค่อนข้างผันผวนมากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวในกลุ่มปิดเนี่ยผมจะพูด จะมาเล่าให้ฟังว่า เราจะอะไรเป็นตัวจุดชนวน นะวันที่เท่าไหร่ดาวอะไรมากระทบอะไรเป็นตัวจุดชนวน นะฮะไกด์ไล่ไกด์ง่ายๆเลยนะฮะดาวธาตุไฟมาอยู่ในเรือนธาตุลมเล็งกับดาวธาตุลมที่มาอยู่ในเรือนธาตุไฟ แล้วสองดวงนี้เป็นดาวแห่งการปฏิวัตินะฮะเดี๋ยวคงจะมีการอธิบายตรงนี้เพิ่มขึ้นในกลุ่มที่ลองติดตามชุมชนต้นแบบ 5D ดูนะฮะว่าการจะเข้าไปในกลุ่มปิดเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับผม นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยฮะ ทางผมเองเนี่ยได้ทำ เรื่องของทริปในการปรับพลังงานขึ้นมานะฮะเป็นทริปที่เรียกว่าปรับพลังงานให้กับเหล่า Star Seed กับ Light Worker เลยนะครับผม3วัน2คืนนะฮะ เป็นทริปที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลื่อนระดับนะฮะซึ่งเคยจัดกันมาเป็นครั้งคราวแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยพอนะครับผมในทริปเนี่ยมีการ เรียนรู้หลายๆเรื่องเลยนะฮะอย่างแรกเองเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องการคีย์ล้างพลังงานแล้วก็การเชื่อมโยงพลังงานตัวเองกับธรรมชาตินะฮะแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของพลังงานหยินหยางภายในของเรานะฮะว่าเราจะมีแนวทางในการปรับสมดุลหยินหยางภายในยังไงนะฮะหยางมากไปเนี่ยมันก็จะปรับสมดุลยากนะฮะหรือหยินมากไปก็ปรับสมดุลยาก ในทริปเนี่ยจะมีการสอนด้วยซึ่งผมจะใช้ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของโหราศาสตร์นะฮะหรือว่าการ พูดคุยตั้งคำถามรับรู้พลังงานเพื่อที่จะแกะพลังงานของเพื่อนๆในทริปนี้ออกมาให้ได้นะครับผมแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีคลาสในเรื่องของการกระตุ้นปลุกจักระตาที่จักระตาที่3หรือจักระ6กับจักระ7นะครับผมจะเป็นการทำงานร่วมกันโดยใช้ ความรู้ต่างๆที่มีอยู่รวมถึงมีการ ใช้คลื่นเสียงต่างๆเข้ามาช่วยนะฮะคลื่นเสียงเนี่ยก็ในวันแรกๆเนี่ยก็จะเป็นคลื่นเสียงในการล้างพลังงานลบนะฮะแล้วก็จะมีการใช้คลื่นเสียงในการกระตุ้นเพื่อให้ทางเพื่อนๆเนี่ยเปิดตา3แล้วก็เชื่อมต่อกับ Higher Self ได้นะครับผมแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยถูกจัดในรีสอร์ทที่เรียกว่าเป็นสถานที่ที่มีพลังงานทางฮวงจุ้ยดีมากๆนะฮะเป็นสถานที่ที่ทางอาจารย์ฮวงจุ้ยของผมเนี่ยสร้างเอาไว้เพื่อที่ว่าจะให้ ลูกศิษย์ได้เข้าไปรับพลังงานธรรมชาติแล้วก็เป็นทริปที่ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไป อธิษฐานขอพรเพื่อเซตตัวตนใหม่ของเพื่อนๆขึ้นมานะฮะก็หวังว่าจะได้พบกันนะครับสามารถสมัครได้ตามข้อมูลที่ อยู่ในเพจนี้แหละครับผมก็ หวังว่าจะได้มีโอกาสพบกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ